สวัสดีค่ะพวกเราเวลาค่ะ
เว
อ่ะแนะนำตัวทีละคนค่ะใครยังไงคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มินนะคะ มินเวล่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไมค์นะคะ ไมค์เวร่าค่ะ
สวัสดีค่ะ เพลงเวรานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เจเน่เวล่านะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็มมาเวล่านะคะ
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับถึงมาจับพลัดจับผลูในการที่มารวมตัวกันเป็นวง T-Pop debut กันยังไงบ้างเริ่มที่น้องมินก่อนก็ได้ครับฝั่งนี้ก่อนก็ได้
ก็ทางแอร์เอเชียค่ะ เขาก็ส่งอีเมลมาเซอร์ไพรส์เรา ส่งอีเมลมาเซอร์ไพรส์เราว่าแบบว่าโอเค สิ้นปีนี้มีใครอยากจะเป็นดาว อยากเป็น star กับเขา
อ๋อ
อ่า
บ้าง
อ่า
เราก็เอ๊ะน่าสนใจ เอ้ยเขาก็เลยให้เรานะคะ ส่งคลิป audition ค่ะ เป็นคลิปเต้น ประมาณ 1 นาที พวกเราก็โอเคสนใจแล้วก็ส่งไป สุดท้ายก็ได้รับการคัดเลือก แล้วก็ได้ไป audition กับทาง Blessing Entertainment อีกทีหนึ่งค่ะ
ตัวมายเองล่ะครับมีความสนใจในชอบการเต้นหรือการร้องเพลงอยู่แล้วเปล่าครับ
ใช่ คือก่อนหน้านี้ไมค์เคยเป็นแบบว่าเป็นนักร้องวงดนตรีตอนสมัยมัธยม ใช่ แล้วก็เคยมีวง cover dance ของตัวเองมาก่อน ใช่ แล้วทีนี้พอเห็นว่าทางบริษัทอะค่ะ ส่งอีเมลมาว่า มีการเปิดรับสมัครนะคะ ที่เราอยากจะหาดาว เราก็เลยแบบ เอ้าเราก็ชอบนี่ ถ้างั้นเราก็สมัครเลยละกันอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ
แต่เพลงไม่ต้องพูดถึง
อ่ะเราเป็นทายาทนักร้องอยู่แล้ว
ว่า เออ
อะไรอะไรใหม่ ๆ ที่คุ้นเคย
อ่า
ใช้ feel นั้น
เป็นไงครับเพราะว่าต้องผันตัวมาเป็น T-Pop เนี่ย มันแตกต่างยังไง
ก็คือความจริงอ่ะเพลงเคยเป็นไกอาเนาะก็เป็น
เออ
T-Pop ยุคแบบ10 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความแตกต่างค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ ในเรื่องของแบบ สังคมคนไทยผู้ฟังที่เขาจะแบบมีความแบบเปิดรับ T-Pop มากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำออกมาในเวลานี้มันเป็นเวลาที่ถูกเวลาที่ใช่ แล้วก็เรายังได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เราชอบอยู่ก็รู้สึกโชคดีตื่นเต้นแล้วก็ happy มาก
เอ็มมา
เจเน่
อ๋อเจเน่
ค่ะหนูก็ ปกติก็คือสนใจในเรื่องการเต้นการร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ
อยู่แล้ว
แต่ว่าแค่แบบยังไม่มีลู่ทางให้ได้ไปแสดงอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอมีโอกาสก็รีบคว้าไว้ เพราะว่าแบบเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแบบครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เรามาเป็น T-Pop Idol
ครับเอ็มมาล่ะครับ
ค่ะ ส่วนเอมมาก็จริงๆเคยถูกส่งไปเรียนเต้นเรียนร้องเพลงตั้งแต่เด็กมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเราก็ชอบเต้นชอบฟังเพลง ตอนช่วงมปลายก็เคยมีวงดนตรีเป็นของตัวเองเหมือนกันของที่โรงเรียนก็ได้ลอง enjoy อะไรพวกนั้นแล้วรู้สึกว่าเออมันได้ลองอะไรใหม่ๆแต่แอบกระซิบว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กสเก็ตบอร์ดนะคะ
เอ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
อ
ติดตาม
ไม่ใช่แนว T-Pop เลยใช่ไหม
วงการแล้ว
สาวเท่สาวเท่
เด็กเท่ค่ะ
แล้วแต่ละคนรู้ไหมครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเราจะกว่าจะผ่านการ audition อะไรเงี้ยมันต้องมากี่คนกว่าจะรู้สึกมาเป็นรวมกันถึง5 คนอะไรเงี้ย
เออว่าจะหลอมรวมเป็น Vira กันได้ยังไงฮะมันยากง่ายขนาดไหน
หลายหลายคนอยู่นะคะแบบว่าที่เข้ามาออ่ดิชั่น
ใช เอาพี่ลองคิดดูว่าแบบบริษัทแอร์เอเชียพนักงานก็เยอะมาก
อ่า
ครับ
ใช่
ซึ่งอีเมลที่ชีร่อนน่ะก็คือร่อนให้ทุกคนในบริษัท
ทั้งบริษัท
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแบบลูกเรือเป็นพนักงานภาคพื้นทุกแผนกเลยทุกอย่างเลย
GS
ก็หลายพัน แล้วเขาก็หนูก็ไม่รู้นะว่าใครส่งส่งคลิป audition กันเยอะขนาดไหนแต่ว่าเห็นพี่ๆบอกว่าเยอะมาก
อ่า อ่า
นั่งดูกันเป็นวันๆแล้วก็สุดท้ายก็เป็น
ถูกใจเรา
ใช่มา
ก็มาเป็นพวกเราเวลาตรงนี
ถูกตาต้องใจของเรานี่ล่ะ
้
แล้วพอมารวมตัวกันแล้วมันใช้เวลานานไหมในการฝึกฝนหลอมรวมเพื่อฝึก performance อะไรทั้งร้องทั้งเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็สักพักเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็ เราอยู่บริษัทเดียวกัน แต่ว่าเราแทบจะไม่เคยเจอกันเลยอย่างเพลงกับมินเนี้ยเป็นลูกเรือแล้วน้องน้องสามท่านเป็น
อ่า
เป็นพนังภาคพื้นใช
ก็คือ
ซึ่ง่เราก็โอกาสที่จะเจอกันค่อนข้างน้อยเนาะเพราะว่าแบบคนมันเยอะ แต่ว่าด้วยความที่บริษัทเนี่ยก็คัดเลือกคนที่มีความสามารถโดดเด่น ที่หลากหลาย แล้วก็เอามารวมกันคือเขาดูแล้วค่ะ ว่าถ้าคนนี้มันอยู่ด้วยกันมันได้มัน
มันน่าจะกลมกล่อม
อ่าเคมีมันได้
กลมมันดี
อ่า
ใช่เราก็เลยมีการแบบมาเรียนปรับพื้นฐานกันเล็กน้อย
อ่า
อา
ก่อนที่เราจะแบบ
มาฟอร์มวงใช
ลุยเต็มที่ใช่
ปรับ่จูนกันยากไหมครับแต่ละคนต้องมารวมตัวกันเป็นวง Vera
เพราะว่าไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยอะไร
เออ
สำหรับหนูคือแบบว่าหนูไม่เคยเจอใครเลยยกเว้นเอ็มมาเป็น
ด้วย
GS อยู่ทีมเดียวกันค่ะ แต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแบบ friendly มากมาวันแรกคือคุยกันเหมือนสนิทกันมาเป็น
เหมือนสนิทกันมาเป็นปี
ปี
เป็นข้อดีใช่
แล้ว
skill อย่างหนึ่งของพวกเรา
เรื่องดีเนาะเป็นเรื่องดีโอเคโอเค
เข้ากันง่ายมากเลยค่ะ
ด้วยความที่ตารางงานเราก็คือไม่เคยโคจรมาเจอกันเลยแล้วต้องมาเป็นศิลปินตอนเนี้ยเวลางานมัน
เออ จัด จัดการเวลาเรื่อง
ได้ยังไง
เออยังไงเวลางานเราเปลี่ยนไปไหมหรือว่าต้องแบบอะไร
การ
ก็
มีเปลี่ยนบ้าง
คือมันคือเหมือนเป็นการแบบเราทำงานประจำคู่ไปกับงานเป็น
อ่า
งานศิลปิน
ศิลปิน
อ่า
ดังนั้นเราก็จะมีการจัดสรรเวลาค่ะเรื่องตารางบินเราก็จะแชร์ตารางกันว่าวันนี้ใครมีงานบ้างถ้าวันไหนที่ว่างตรงกันเราก็มาซ้อมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
พูดถึงเพลงนิดนึงชื่อเพลงว่า
ครับ
TikTok
TikTok Say
อะยังไงครับเพลงนี้สำหรับพวกเรา Vira
ครั้งแรกอะครั้งแรกที่ได้ฟังรู้สึกยังไงคะ
ครั้งแรกถ้าสำหรับไม้นะครั้งแรกที่ไม้ฟังไม้รู้สึกว่าหวานมาก
เออ
ครั้งแรกที่ฟังคือรู้สึกหวานมากคือภาพที่คิดตอนแรกอะด้วยความที่แบบสาวหางแดงเนาะมันมีความ fierce มันมีความแรงเราคิดว่าเพลงอะมันควรจะออกมาแบบ ไม่ fierce ก็เปรี้ยวไปเลยแต่ครั้งแรกที่รู้สึกแบบมันมีความหวานมีความน่ารักแต่พอมาฟังจริงๆแบบว่า
อ่า อืม
เหมือนย่อยเนื้อหาใช
บวกกับ perform ด้วยอะไรด้ว่ย
perform ด้วยเลยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็มีความซนความที่แบบยังคงคอนเซ็ปต์ความสาวหางแดงอยู่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเพลงก็คือตอนนั้นก็คือมันดีมากจริงๆแบบมันเลิศ
ใช่ อา สุดเลิศ
พวกเรามีส่วนช่วยลงไอเดียอะไรบ้างไหมครับหรือเสนอไอเดียที่แบบให้มันเข้ากับตัวเรามากที่สุดในเพลงนี้อะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางทีมเบื้องหลังที่คิดมาประมาณหนึ่งก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาแบบลงความเห็นว่าเออสิ่งเนี้ยเราโอเคไหมเราชอบไหมหรือว่าถ้ามีอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเอออยากจะ add ลงไปอย่างเช่นแบบเสื้อผ้าหน้าผมหรืออะไรประเภทเนี้ยเราก็สามารถ add ได้เขาก็รับฟังหมดอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เขาเปิดไงเปิดไง
แต่ว่าเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีคนมาแบบว่ามีแฟนคลับเขาเรียกว่ามักเน่เนาะใช่ไหมเขาเรียกแบบว่าแฟนคลับแฟนคลับใช่ปะ
ค่ะ แฟนคลับแฟนคลั
เออ
บ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับดีใจไหมครับ
เป็นไงครั้งแรก
รู้สึก
โอ้ไม่ตื่นเต้น
ไม่แบบ เก็บใจไว้ไม่อยู่แล้ว ตอนแรกทุกคนบอกว่าให้เก็บเป็นความลับสำหรับโปรเจกต์นี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันสนุกอะเราอยากจะปล่อยมันออกไปให้ทุกคนรู้เลย แต่ว่าก็เลยอุบไว้ก่อน แล้วพอวันนี้มาถึงก็รู้สึกว่าพวกเราทำเต็มที่ที่สุดเลย ก็อยากฝากทุกคนให้ช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กๆของเราด้วยนะคะ
ที่ถามถึง MV นิดนึง
ครับ
MV บอกว่าได้ใช้สถานที่ถ่ายทำสถานที่จริงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ในของลูกเรือ
ของแอร์เอเชีย
ใช่
ใช
เอง
่
เป็นไงบ้างกับการทำงานเบื้องหลังการ
จะเป็น สถาน
MV
ค่ะ คือสถานที่ที่อยู่ใน MV นะคะ ก็จะเป็นสถานที่เรียกว่าเป็น Training Center ละกัน
อ๋อ Training Center ของเอเชีย
ของ Air Asia ใช่ค่ะ จะเป็นที่ที่ลูกเรือเดี๋ยวไปฝึกไปเรียนวิธีการเป็นลูกเรือไป
ไอเท
training ใช่ค่ะ ก็เป็น facility ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่และก็เหมาะกับการไปกองถ่ายค่ะ <laughs> จริงจริงจริงก็สถานที่สวยงามสวยงาม
สนุกไหมฮะกับการทำงานเบื้องกับการทำงาน MV ในตัว MV
สนุกสนุกมากค่ะ
สนุกมาก
ใช่ รู้สึกว่ามัน challenge ทุกอย่างเลย <laughs> challenge ตัวเราด้วย
challenge เขาด้วย
challenge พันเขาด้วย
เรื่องใหม่ๆเรื่องใหม่ๆ
ใช
ครับพวกห่ นูคาดหวังยังไงบ้างกับเพลงนี้เพราะว่าหลายๆคนก็เพิ่งได้ฟังกันแล้วก็บางคนก็อาจจะติดหูอย่างพี่ฟังก็ติดหูไงพวกหนูคาดหวังยังไงบ้างครับกับเพลงนี้
อ่า
ว่าคนดูจะติดหูไหมคนดูจะชื่นชอบไหม
ก็ ติดหูหรือไม่ติดหูอันนี้ก็เป็นเรื่องของทุกท่านแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยฝากฟังเยอะๆมันก็จะติดหูค่ะพี่ <laughs> ฝากแชร์กันเยอะๆฝากแชร์กันเยอะๆ
มี challenge ไหม มี challenge ไหมมี challenge ไหม
เดี๋ยวอาจจะมีแน่นอนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามตามช่องทางหลักของ Air Asia นะคะ Facebook IG TikTok อะไรก็ว่าไป
อ่า อ่าฮะ
อ่ะ ให้น้องฝากถึงช่องทางของตัวเองไหม
เออโชว์สักหนึ่ง step ไหม
ฝากช่องทางก่อนว่าจะยังไงบ้างเผื่อใครอยากไปร่วมเป็นสมัครเป็นแฟนคลับของแต่ละคนอะไรอย่างงี้
อ่าไว้ทางก่อน เออแล้วฝากติดตาม MV อยากฝากเพลงก่อน
เออ
ได้ก็เป็นช่องทางหลัก ฝาก
ก็ สำหรับใครที่อยากจะติดตามพวกเรา Vira นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางหลักของ Air Asia ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube TikTok นะคะ แล้วก็เราจะมีลงผ่านสตรีมมิ่งด้วย ก็จะเป็น Spotify แล้วก็เป็น Apple Music ค่ะ ก็ฝากให้กำลังใจแล้วก็ support พวกเราเยอะๆนะคะ
แล้วถ้าอยากติดตามน้องๆอะไรอย่างนี้สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
เออแต่ละคนเลยอะไรเงี้ย
หลักๆก็จะเป็น IG ของเราก็ไปส่องใน IG หลักของ Air Asia แหละค่ะ เดี๋ยวพวกหนูจะไปแอบคอมเมนต์สติก
อ๋ออ่า
เกอร์อะไรไว้ เดี๋ยวมันจะยาว
มีใครอยากเสริมอะไรไหมครับหรืออ้อนไหมแฟนๆตอนนี้
เออ
มักเน่มักเน่อ้อนหน่อย
เปิดโอกาสแล้วนะเต็มที่แล้วนะ
อ่ะให้มัก
อาชีพเสิร์ฟ
ให้
เน่อ้อน
เลยค่ะ
น้องน้อยน้องน้อยอ้อนหน่อย
หน่อย
ค่ะก็ฝากติดตาม
นะคะ
TikTok Say It ของพวกเราด้วยนะคะ ดูกันเยอะๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ค่ะ
ไว้มาเจอเราที่สนามบินและบนเครื่องนะคะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
อยากน้องๆโชว์
ะ
step แต่ ล็กน้อยนะครับ
เจ็บ
ได้
สักเล็กน้อยได้ไหมสักเล็กน้อยได้ไหม
สักเล็กน้อย
ไม่